สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้เรามาร่วมงานบุญใหญ่ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพุทธคยาประเทศอินเดีย มาสู่ประเทศไทย ในจังหวัดสงขลาณวัดเขาเก้าแสนครับทุกคน นี่ครับก็จะเป็นบริเวณจุดเริ่มต้นของการเดินขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุณประตูเมืองเขาสงขลาของเราครับ นี่ครับก็จะมีน้องๆนักศิษย์นักศึกษา วงโยธวาทิตครับที่จะ ทำการ บรรเลงดนตรีแห่พระบรมสารีริกธาตุครับทุกคนนี่ครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศ จะเริ่มขบวนแห่กันแล้วครับทุกคน นี่ก็จะเป็นขบวนแห่ครับ ที่สวยสดงดงามครับนี่ครับผู้ว่าก็จะอยู่บนรถของเรานะครับ ขบวนแห่ก็จะเริ่มกันแล้วครับ น่าจะไปถึง กำแพงเมืองเก่าของสงขลาครับ
ไปทางย่านเมืองเก่า แล้วก็ผ่านไปทางกำแพงเมืองเก่า นะครับ แล้วก็ ผ่านไปถึงนะครับวัดเขาเก้าแสนเวลา เนี่ยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จากประเทศอินเดียรัฐพิหารมาประดิษฐานที่ประเทศไทยจังหวัดสงขลาที่วัดเขาเก้าแสนนะครับผม ถือว่าเป็นนะครับถือว่าเป็นนะครับบุญของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับจะได้มีโอกาสได้สักการะบูชาเป็นเวลา15 วันนะครับท่านสามารถนะครับท่านสามารถ นะครับไปนมัสการได้นะครับกราบสักการะบูชาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30 พฤษภาคม นะครับ เป็นบุญของชาวจังหวัดสงขลา ที่จะได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุเป็นเวลานะครับ15 วันตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึงวันที่ 30 พฤษภาคม นะคะ อัญเชิญนะครับประดิษฐานไว้เป็นเวลา15 วัน 15 วันนะครับจากวันที่
สารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบไป
นะครับทหารเรือสหพวกเป็นกองเกียรติยศอัญเชิญเครื่องสักการบูชานะครับเพื่อนำไปสักการบูชาที่วัดเขาเก้าแสนวันนี้นะ
สงขลาจังหวัดสงขลา
และในขบวนนะครับแห่
ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม
นะครับนักเรือสายรีริกธาตุนะจากการ โดยสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนนะครับ จะได้อัญเชิญนะครับไปประดิษฐานที่วัดเขาเก้าแสนเป็นเวลา15 วันนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายนวันที่ 16
กราบนิมนต์นะครับ พระเถรานุเถระนะครับที่ได้กราบนิมนต์มาเพื่อที่จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับก็ขอกราบนิมนต์ พระเถรานุเถระนะครับซึ่งมี พระครูวิจิตรธีราจารย์ดรนะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดสงขลาประเคนธรรมยุทธ์นะครับประธานสงฆ์นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งอัญเชิญจากรัฐประเทศอินเดีย ประดิษฐานณวัดเขาเก้าแสนนะครับเป็นการเทศนานะครับโดยนะครับท่าน นะครับ ท่านนายกนะครับประเทศอินเดียนะครับเพื่อประดิษฐานประเทศไทยและก็ใช้ที่จังหวัดสงขลาวัดเขาเก้าแสนแห่งนี้นะครับนับเป็นบุญเป็นกุศลของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านนะครับท่านจะได้สักการะบูชาตั้งแต่วันนี้ ครับก็ ครับเป็นพระบรม พระเดชพระคุณนะครับพระครูวิจิตรธีราจารย์เจ้าจังหวัดสงขลาประธานสงฆ์
ยันโต โพธิยา โมเลสักยานังนันทิวัฒโน ตวังวิชโย โม หิชยาสุจยมังคะเลอภราชิตปัลลัง ปัตวิภุคะเลอภิเสเกสาภพุทธานัง ปัสโสปโมทติสุนาคา Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ
สำหรับเครื่องสักการะนะครับ เดี๋ยวจะข้ามเป็นทางนะครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Abhivādemi.
ขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เนื่องด้วยในงานบุญใหญ่จังหวัดสงขลา
สังฆังนะมามิ
พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
อารัตนาศีลนะครับ มายังพันเต
เป็นช่วงเวลาดีสีมงคลยิ่งครับของชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง
วิสุวิสุรักนาตายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นายโชนรินทร์เกิดสม
จาศีลานิยาจามา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมข้าราชการองค์กรทุกภาคส่วน ได้เตรียมรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุให้ประชาชนได้สักการะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สร้างสิริมงคลทั่วทั้ง 77 จังหวัด ด้วยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
4 ทรงมีศรัทธาในพระบรมสารีริกธาตุ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จึงทรงมีดำริให้สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน เป็นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จากพุทธคยาประเทศอินเดีย มาประดิษฐานในประเทศไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โดยมีแผนอัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราว ครบทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสกราบสักการะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างบุญกุศลอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรงมั่นกันสืบไป ในโอกาสนี้ สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน จึงขอความอนุเคราะห์จังหวัดสงขลาในการจัดสถานที่สำหรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นี้ โดยมีความประสงค์พื้นที่ขนาด ความกว้าง 15 เมตร ยาว 15 เมตร สำหรับตั้งบุษบกประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ทั้งนี้จะมีการกำหนดสถานที่ที่เหมาะสมกันต่อไปครับ พระบรมสารีริกธาตุสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา และพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นศาสดาเอกของโลก แม้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานมากว่า 2,000 ปีแล้ว แต่หลักธรรมคำสอนอันล้ำค่าของพระองค์ยังคงอยู่ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต มนุษยชาติสู่ความพ้นทุกข์และสันติสุข การได้มีโอกาสกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุจึงเปรียบเสมือนการได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพศรัทธา ความกตัญญูรู้คุณ และเป็นสิริมงคลอันสูงสุดในชีวิตของพุทธศาสนิกชน โดยภาพรวมแล้วในงานบุญอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในวันนี้ก็ถือว่าราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สาธุชนผู้คน ข้าราชการทุกภาคส่วนก็ได้มาช่วยกัน ทำดำเนินการอย่างราบรื่นสะดวกสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ก็ขอเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนที่ได้ชมคลิป ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานปัจจโยโหตุ ทุกผู้ทุกนาม นะครับ ในวีล็อกหน้าเราจะไปที่ไหนยังไงกันต่อ อย่าลืมมารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคน แล้วมาพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ